พี่ชินก็แตะคันเร่งให้หน่อยหนึ่งได้นะครับ เพื่อส่งรถนะครับ เรียนวันแรกนะก็
เจอครูใจดี
<laughs> ให้ให้ตัวเราถึงหัวมุมนะพี่ชินหมุนขวาไปเลย ให้ตัวของเราถึงหัวมุมแล้วหมุนขวาไปนะครับพ่อพ่อพ่อหมุนแค่นี้คืนกลับมา คืนมา โอเค เดี๋ยวถ้าพี่ชินเลี้ยวคล่องเนี่ยพี่ชินเลี้ยวคล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ชินไปนู่นเลย ฝึกยูเทิร์นข้างนอกเลย นะครับ ฝึกสลับเบอร์วิ่งสลับเกียร์ข้างนอกเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราฝึกเลี้ยวให้ให้คล่องก่อนนะครับ หมุนสายมา ฝึกใช้พวงมาลัย ฝึกการมองนะฮะ ฝึกการกะระยะ นะฮะ ฝึก กะระยะหน้ารถหน่อยนะครับ ครับไม่ต้องหมุนหมดนะครับ ตรงนั้นนะครับพี่ชิน มองอ่า ซ้ายนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวพอนะครับพี่ชิน ครับก็ ฝึก เลี้ยวอีกคันนึงก็ฝึกอยู่นะฮะคันสีดำนะฮะเรียนระบบเกียร์ออโต้นะครับ อีกคันก็ เรียนวันแรกเหมือนกันนะครับ นะฮะหมุนซ้ายมาเลย คืนกลับนะครับ นะอีกท่านอีกอีกคันนึงก็ครูอีกท่านนึงฝึกอยู่นะครับ
คันนู้นแอร์น่าจะเย็นนะครู <laughs> ป้ายแดงอะ
เออคันนู้นป้ายแดงครับ คันนู้นป้ายแดงครับ หรือว่าสลับกันเอาไหมพี่ชิน
ไม่เอาอะ
เออไม่เอานะเอาเกียร์ธรรมดานะ
เอาอยาก อยากธรรมดาให้มัน มันก่อนอะ
คันนี้ก็แอร์เย็น แค่ไม่ป้ายแดงแค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้ร้อนมากเลย
เออตอนนี้ร้อนนะครับโอ้ผมจะอมผ้าอยู่แล้วเนี่ย พี่ชินยังร้อนอยู่เลย จับไว้ตรง
เก่งอะเราเก่งอะ
ตรงไปเลย คันนู้นเป็นเกียร์ออโต้นะครับส่วนพี่ชินนี่คือเกียร์ธรรมดานะครับไปเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปนะครับเลี้ยวไปเลย โอเค